สายตลกของเราเราเจอบูลลี่ไหมวะ
เคยตามเพื่อนไป cast งานโมเดลลิ่งด่าผมเลยเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยไม่มีทางทำได้หรอก
ใช้ production อะไรวะ
iPhone
สมัยนั้น iPhone หก
มึงล่อมือถือถ่าย
แล้วก็เดี๋ยวทำเอฟเฟกต์เองไม่ต้องไปพึ่ง Premiere
ไปพจน์เพชรพืช
เวลาทำงานเราถ่ายถ่ายกันมีน้อยใจวะ
ทำไมอ่ะไม่ทำอ่ะผมก็มีระเบิด เลงขแมเห็นหน้ามันแล้วมันเมียงปัดจอกระดอยทอมทอมเหรอคนที่มีเชื้อสายเขมรหรือคนสุรินทร์เขาก็ไม่พอใจ ทั้งคอมเมนต์ไม่พอ inbox มาไอ้ครวยมึงตรอยกับกูไหม
มีแก๊งครีเอเตอร์อยู่แก๊งหนึ่งครับโอ้โหมีคนติดตามเป็นล้านคนเลยเขาชื่อว่าแก๊งว่าผ่ามครับผมเนี่ยเป็น เอฟ ซี ในความตลกเขาเลยดูแทบทุกคลิปครับวันนี้ฮะผมขอเชิญน้องๆกลุ่มนี้ครับมา talk กับเราบอกเลยฮามากๆอยากให้ดูเป็นแรงบันดาลใจครับพี่เห็นในมือถือมานานละแก๊งผ่ามพี่เห็นมีอยู่สี่คนเป็นเกียรติมากที่น้องให้โอกาสนะโอเคเบิร์ต
ครับ ครับ
ตี้คริสนะครับโอเคมีอาจารย์เก๋อีกคนหนึ่งไม่มาติดงานนะครับโอเคน้องๆเนี่ยเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งที่รวมตัวถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์สำหรับพี่นะน้องดังมากในสายตัวตึงของเราเฮ้ยมารวมตัวไงวะ
ก็พวกผมเป็นนักแสดงพี่เป็นนักแสดงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งเราผมรู้สึกผมเล่นอะไรก็ไม่ได้ถามว่ามันมันฮาไหมในทีมถ่ายมันฮาแต่มันเดี๋ยวติดกองเซ็นเซอร์เดี๋ยวลูกค้าดูไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยกลับมาบ้านมันอยากทำอ่ะแล้วเราเราชอบอ่ะ
อืม
ตลกดีเราชอบดูตลกเราชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำช่องเองดีกว่า
อืม
เออทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่าก็เลยชวนคนที่สองก็เลยชวนคิดมาก่อน
ชวนคิดมาก่อนอ่าคิดไปเจอกันที่
จริงๆพวกเราจะเจอกันตามอ่ะเวลาเราจะไปได้งานโฆษณางานหนึ่งใช่ไหมพี่
อ่าไปไปตามซ่องตามอ่างไม่มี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 
ไม่ใช่ไม่
กะว่าจะจบวันนี้เราจะไปต่อ
คล้าย
ใกล้ใกล้แหลกเลย
อยาก อยากให้มึงตลกอยากให้มึงตลก
ๆคล้ายๆนะไม่
ชอบขำใหญ่
เอางี้ไปเจอที่อะไรนะพวกตามที่เขา casting อ่าอ่าถามจริงเคยไปเจอตามตามที่อาโคจรไหม
ห้องแคส ใช่พี่ ไม่
นี่คล้ายๆนะมีตุ๊กมีกระจกเลยเนี่ย
เออใช่ไหมใช่ไหมถามจริง
ใช่ก็นั่งดู
ฟอร์มตัวกันเคยรวมตัวกันไปหรือไหม เอาพูดไม่ได้ทำไมน่าเชื่อ
มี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 คิด
ทำไมน่าเชื่อ
มีคิดมีคิดมีคิดแต่ว่ายังไม่ถึงจุดที่เราแบบว่าต้องไปพร้อมกัน
เออเออ ไม่เคยไม่เคยอ่าอ่าเบิ
ไม่
แต่
ร์ดเบิร์ดลักษณะน่าจะมีเมียแล้ว
มันมัน มันต้องมันต้องสร้างความแบบเขาเรียกอะไรพี่กระชับความสัมพันธ์
อ่าคือที่คิดเนี่ยเพราะว่าเขามีคำถามในหัวว่าทำไมต้องใช้คำว่าตี
เออ
เออตี
อ่าเออ
ทำไมอ่ะ แล้วเวลาจะมีอะไรกับเมียตีเมียอย่างนี้ได้ไหมใช้คำว่าตีเมียได้ไหม
เออ เออไม่ได้
ทำไมต้องใช้ตีกะหรี่ไม่เข้าใจก็เลยอยากรู้
ดูเป็นผู้ชายโหดร้าย
เคย โอ้ยพี่
อันนี้ไม่เอาอันนี้อยากตอนตอนนี้กูด้วยกูพี่โดนด้วยแต่พี่อยากให้
คนดูเต็มเลยเนี่ย เออถามถามถามกลับหมดนะถามมาถามกลับหมด
พี่อยากให้คน สามครั้งแล้วว่า
สามครั้งแล้ว
อยาก
เออเอาไว้เอาไว้เอาไว้ตัด
ในรอบอาทิตย์นะในรอบอาทิตย์
ไอ้ เดี๋ยวเมียกูโดนอันนี้หลายชั่วโมงนี้แล้ว
ช่วงนี้เก็บไว้นะเอาไว้ใช้
ปกติไปเจอกันตามที่ casting ที่จริงๆก็คือเป็นอาชีพนักแสดง
ห้องแค่
เป็นนักแสดงที่ต้องต้อง
เป็นนักแสดง
cast เพราะว่าเราไม่ใช่ดารา
อ่าเป็นคนเบื้องหลังใช่ไหม
ใช่
อะไรประมาณนั้น
ไม่ผมเคยทำเบื้องหลังด้วยผมกับพี่เบิร์ดอะเคยทำช่วงหนึ่ง
ใช่ผมเป็นผู้ช่วย casting อันนี้ตัดต่อ
ผมเป็นตัดต่อกับตากล้องก็ทำผู้ช่วยผู้กำกับก็มาทำเพจด้วยกัน
ครับ ซึ่งช่วงนั้นโหดเนาะแบบแบบเวลา
โหด
cast บทหนึ่งอะพี่เขาเอาคนเดียวแต่เวลาเข้าห้องใช้มาคนมา cast สามสิบ
สามสิบสี่สิบคนเงี้ยพี่
เวลานั่งรอเนี่ยตี้คือนั่งสามสิบสี่คน
ใช่ ใช่
ใช่คือเราเป็นหนึ่งนะ
แต่ไม่ไม่ได้มาพร้อมกันมาตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไร
อ๋อเรียงเรียง
มีเป็นร้อยก็มี
เงี้ย
มีเป็นร้อยก็มีเอาคนเดียว
ถ้าถ้า budget เยอะเกือบแสนหรืออะไรเงี้ยก็คนก็จะมาเยอะหน่อย
อืม อืมขอความรู้หน่อยไอเนี้ยพี่เมื่อก่อนพี่ทำงานสายดนตรีพี่ทำอยู่แกรมมี่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวโฆษณาเวลาไป casting อ่ะมันมีค่าตัวของนักแสดงของเราในสายโฆษณาเท่าไหร่วะ
ตั้งแต่หมื่นหนึ่งจนถึง
เมื่อเมื่อก่อนนะพี่เมื่อก่อนสมัยยังไม่มี YouTube Facebook ไม่มีไม่มีคำว่าไวรัลงานพวกเนี้ยจะ on ทางทีวีเพราะนั้น budget มันจะเยอะพอมันเริ่มมีเทคโนโลยีเริ่มมีแพลตฟอร์ม Facebook อะไรเงี้ยครับ Facebook YouTube ไอ จี อะไรเงี้ยเขาจะใช้คำว่าไวรัลทีนี้ budget มันจะต่ำลง
อ่า
ต่ำลงเพราะเมื่อก่อนก็มีต้องมีละสามหมื่น
ต้องมีสามหมื่น
พอมามาเริ่มมีคำว่าไวรัลทีนี้
เหลือหมื่นห้า
หมื่นห้า
แปดพัน
ไอ้
แปดพันก็มีแปดพันหลุดมา
หลุดมาบ้าง
อ่าฮะ
บ้าง
เมื่อ
งานเลือก
ชีวิต
ก่อนนะแรกๆอ่ะ
ลูก
ชีวิตพวกเราโดนผลกระทบเต็มๆเลยดีกว่าอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ก็มาแบ่งให้พวกเราเนี่ยพี่เงินมันก้อนเดียว
เออเออเออ
ก็แบ่งให้พวก influ ไป
อืมอืม
ใช่ครับก็มันเหมือนเค้กก้อนหนึ่งอ่ะโดนโดนคำว่าไวรัลโดนคำว่าอินฟลูเอนเซอร์แบ่งออกไปจาก
อืม อืม
ใช่
อืม
อะไรอย่างงี้
เวลาเรานี่ถามเรื่องโฆษณาก่อนนะไปไป casting อ่ะกี่ครั้งถึงจะได้งานยากไหม
อุ้ยแล้วแต่คนพี่ของผมอะตอนแรกแม่งส่งแต่งานหล่อผมไปแม่งเจอลูกครึ่งจมูกโด่งโด่งก็เอากูมาทำอะไรวะเนี่ยผมก็มานั่งหล่อๆเต็มเลย สรุปไม่ได้งานเลยครับสามครั้งผมไม่ได้งานผมคิดว่าตอนนั้นผมไม่มีตังค์เนาะไปทีต้องมีสองร้อยแล้วไปกลับเพราะว่าผมอยู่ฝั่งธนแล้วแล้วพวก production มันจะชอบอยู่ใน
ทำอินทาวอะไรเงี้ยพี่
อ่า อ่า
เทือกๆนั่นนะ
ผมมาสิบยี่สิบครั้งได้
สิบยี่สิบครั้ง
ก็จะได้งานแรกอะ
ไปว่าวไม่ได้ไม่ได้ตังค์ไปฟรี
ไปว่าวไปแต่ได้ว่าว
ไอ้
ใช่
ไปฟรี
ใช่
ของผมครั้งที่สองได้เลยครับ
คิดอ่ะ เฮ้ยคิดสายหล่อนี่หว่าเฮียมโชว์หล่อนี่หว่า
ผมทำไมต้องผมพวกกูด้วย
เออผมเพื่อนเนี่ย
ไม่ครั้งที่สองได้เลยไงก็พี่เขาถามผมก็ตอบ
เออ โอ้
แต่แต่แต่ไปแรกๆอะผมไม่ได้งานแต่ผมจะเห็นเขาคนเนี้ยมามามึนๆง่วงๆเขาอะแล้วก็ได้งานเรื่อยคนนี้
ไม่ เออ
เฮ้ย
ใช่เพราะผมผมมาเจอกับพี่เบิร์ดบ่อยมากเลยเพราะหน้ามันใกล้กัน
อ่าฮะ พี่เบิร์ดหน้าไม่มี character
แต่ผมหล่อกว่า
อ่าอ่าอ่า
มึงไปโดนใครหลอกมาไอ้คิด
เออ
เมียผมพูด
โอ้ย
ว่ามึงหล่อจังเลย
ไปเจอกันตามตามที่ casting บ่อย
ใช่
ใช่
เก๋ด้วยนะ
พี่เก๋ด้วย
ในใจคิดยังไงวะสมัยก่อนก่อนจะรวมตัวกัน
อ้าวสวัสดีตี้
ไอ้เบิร์ดพี่ว่าดีไอ้ตี้สบายดี
เฮ้ยเฮียพี่พี่เบิร์ดมากูกลับบ้านดีกว่า
อันนี้อันนี้คือเบื้องหน้าเจอกัน
อ่าเบื้องหน้าเบื้องหน้า
อะไรไงวะ
เอ้ย
เอ้ยดีพี่
เอ้ย
ถึงเลย
เอ้ย ไงครับลึกๆอ่ะ
เฮียนะ เออกู
วาย
แม่งมาปุ๊บกลับเลยไอ้สัตว์
รอตั้งนานเนี่ย
เออ
อะไร
เออนี่คือความรู้สึกจริงเพราะคนมันแย่งกันเยอะถูกป่ะ
ใช่
ไม่ไม่แต่แต่ไม่ได้เฮี้ยขนาดนี้
ใช่
เออไม่ได้รู้สึกงี้เออเออ
พี่แต่ว่าว่า
หยอกหยอกครับก็แบบก็เข้าใจแหละมันเป็นอาชีพก็ต้องมีหนึ่งเดียวอะไรอย่างนี้
เออเออ อืม
ใช่หนึ่งเดียว
อืมอืมแล้วเรามีอาชีพเดียวเลยวะหมายถึงเบิร์ดอะเป็นนักแสดงเดียวเลยเหรอโฆษณาเดียว
ครับ คือตอนนั้นผมผมทำงานออฟฟิศแล้วผม เลิกงานผมก็ต้องรีบมาจากแถวสาทรนะพี่ผมต้องรีบมาทาวน์อินทาวน์ให้ทันเพราะว่าปิด cast ทุ่มหนึ่ง
ห้าโมงทุ่ม
เออ
ผมก็เลยเป็นสาเหตุที่มึงเห็นกูง่วงๆไงกูเหนื่อย
เออง่วง
อ๋อวิ่งสองงานเบิร์ดวิ่งสองงานเตี้ย
ผมเป็นที่ผมรับจ้างเป็นรับเต้นเป็นแดนเซอร์อีเวนต์แล้วก็ขายของทั่วไปแล้วก็มา cast งานโฆษณาด้วย
สองงานเหมือนกันใช่ป่ะของเองก็เป็นคนเบื้องหลัง cameraman กับตัดต่อ
ใช่ สมัยนั้น
แล้วตัดสินใจไงวะหมายถึงแบบมารวมเป็นพาม
อย่างที่บอกเลยแกพี่ผมจำผมจะผมอยู่กองถ่ายผมจะเล่นอะไรก็เล่นไม่ได้ผมคิดแค่นี้เองไม่ได้คิดเรื่องรายได้เลยเลยนะเปิดเพจดีกว่าอยากเล่นอะไรตลกตลกอ่ะแล้วก็ชวน
ช่วยคิดก่อน
ชวนคิดก่อน
อ่าไอ้คิดมึงก็ใจง่าย
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้วว่าไม่มีอะไรเสียแล้วตอนเด็กอะมี
อืม
ตอน
อืม
มอเตอร์ไซค์คันนึง
ตอนตอนเขาชวนมึงเห็นภาพไหมมันเป็นไง
อ่า
ไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นเลยพี่แบบไม่เห็นเลยเลยชวนนะเออโอเคโอเคโอเคทำก็ทำก็เลย
อ่า อืม อืม
แต่มีข้อแม้คืออาทิตย์หนึ่งมึงต้องหาวันมาเจอกันครั้งหนึ่งนะ
ทำ
ต้องมีเวลา
ต้องมีเวลา
ต้องมีเวลาไม่ใช่ว่าแบบหายไปเป็นเดือนเดือนเจอกันครั้งอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่ไม่
อืม
work อะไรเงี้ย
อืม
สมัยนั้นแกอยู่สายไหมไงผมอยู่สายน้อย
อืม โอ้โหเฮียคนละโยชน์
โหวิ่งยาวเลยป๊าดไปก็เจออาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยก็ว่าไป
อืม อืม อืม
ก็มีไอเดียอะไรก็มาแชร์กันแล้วก็แล้วก็เล่นกันทีนี้มันเกิดการเออเหมือนคนใกล้ตัวเราใน
อืม
แชร์กันก่อน
ที่ที่มี Facebook อะครับ
พวก production จะแชร์แชร์พี่
เขามารู้จักเขาก็มาแชร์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 เกิดจากแชร์การแชร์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 ไปเรื่อยจนคือพวกเราไม่ไม่ได้ boost post เลยนะไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินให้
อืม ออร์แกนิกเลย
ออร์แกนิกล้วน
ๆโอจีเลย
ค่อยๆ
ไต่ๆขึ้นมา
engage แล้วก็พวกยอดวิวยอดคนติดตามก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเอาแบบฮาๆเลยแล้วก็คนดูเยอะๆเลยเป็นดราม่าด้วยก็
คลิปเขมรเนาะ
นักเลงขแมร์โอ้โหคือ
แล้วมันดราม่าไงฮะ
ก็คือ
เราเป็นนักเลงที่แบบจะเป็นนักเลงแต้จิ๋วว่ามึงอย่ามาเก๋ากี้ใส่กูอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ากูจิ๊กโชว์ให้
ถ้าเป็นถ้าเป็นตอนนั้นเป็นนักเลงเขมรก็เห็นแบบเห็นหน้ามันแล้วมันเมียงปรัดว่ะเมียงเมียงปรัดว่ะ
อ่า
อะไรมึงจอกระดอยทอมทอมเหรออะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งเราก็เล่นไปเรื่อย
พูดไม่รู้เราไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรไม่รู้เลย
อ่า
แล้วก็คนที่เป็นคนที่มีเชื้อสายเขมรหรือคนสุรินทร์เงี้ยเขาก็ไม่พอใจ
โอ
แล้วก็จะมีฝ่ายที่ตลกกับเรากับคนที่เป็นเขมร
้ เขารู้สึกจริงจัง
เหมือนไปดูถูกภาษาเขาแล้วเหมือนว่าภาษาภาษาที่พูดไปอ่ะเป็นคำหยาบมากๆ
จริงจังไปดูถูกเขา แล้วก็ไม่รู้อ่ะทีนี้ทั้งคอมเมนต์ไม่พอ inbox มาแล้วคนเขมรเขาพิมพ์ไม่ได้เขาเป็นภาษาเขาเลยอัดเสียงมาแทนรัวๆเลยใน inbox ครับ Messenger พอมึงเตยนะพอมึงเตยเลย ไอ้ครวยมึงมึงตรอยกับกูไหม ผมผมก็ฟัง เยอะเยอะมากพี่แล้วก็อุ้ยข้ามปียังมีเลย
เออ
คลายคลาย เยอะมากข้อความเสียงครับ ไม่อู้ยแบบผมก็ ก็ไม่รู้
ไม่รู้ไอ้ภาษานั้นภาษาแบบเออ
ไม่รู้ ก็เหมือนเราพูดภาษาฝรั่งมั่วๆอย่างเงี้ยพี่
เหมือนเราพูดภาษาจีนเหมือนเราเล่นภาษาจีนมั่วๆฉงชิงวงแฟงอะไร
เออ อ่า ก็ไม่เห็นมีใครมาว่า
ลักษณะลักษณะนี้เราเราเราเจตนาเรามีแค่นี้
คนจีนเขาไม่เห็นมีหาเรื่องเลย
ใช่
ใช่
อืมคนจีนใช่
ถูกไหม
ไอ้ยังคง
เออ
อ่า
อ่าก็ไม่เห็นมีใครมาด่าผมเลย
หรือเวลาเราพูดภาษาญี่ปุ่นมั่วๆกันเวลา
อ่ายี่ตูรูโจก็ไม่มี
ไม่มีญี่ปุ่นก็ไม่มี
เราเรามีเจตนาเรามีไม่ได้คิดอะไรครับแต่ว่าคนขแมรคนเขมรเขาว่าเขาเขาเออเขาคงมีอะไรลึกๆหรือเปล่าหรือเขาไม่ชอบ
อ่า
เออผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจ
อูเบบี้เป็นปีข้ามปียังยังไม่จบข้อความเสียงมาเนี่ย
ต้องทำคลิปขอโทษทำคลิปขอโทษ
แล้วทำคลิปขอโทษด้วย
เขาทำคลิปขอโทษทำคลิปขอโทษ
เออ ขอทำคลิปขอโทษด้วย
ทำ
เราตั้งใจจะสื่อแบบนี้แค่
อ่า
เออ
นี้
ตอนนั้นจนพี่เอสเจ็ดวีต้องต้องไลน์มาพี่
เออ
เออมึงอะไรเงี้ยให้กำลังใจเออแบบมันมันเรื่องใหญ่เหมือนกันนะตอนนั้นอะ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เป็นเรื่องความเซนซิทีฟของ
แต่มันคนไทยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร
นอกประเทศ
ใช่
แล้วกลายเป็นตอนนั้นคิดว่าตลาดเพจเราคนเขมรปะเนี่ยทำไมคนดูเยอะจังทำไมคนด่ากูเยอะจังวะ
อ๋อ นี่กูเข้าใจนะขออีกทีนี่เขาอัดคลิปมาเพื่ออะไรนะ
พอมึงเตยนะ อะไรพอมึงเตย
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
ไส้แตกอาการไส้แตก
เขาอยากจะเอาคืนไอ้เหี้ย
ผมเตย
ท้าต่อยท้าตีแบบเอออย่าให้กูเห็นนะ อย่ามานะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ด่ามาอีก
ทุกวันนี้นี่ไม่กล้าไปเที่ยวเขมร
เออเดี๋ยวดราม่าอีกเดี๋ยวดราม่าอีก
ไม่กล้าไปสุรินทร์เลยผมอะแบบไม่กล้าเลยกลัวคนจำหน้าได้เดี๋ยวโดน
เออ
เออโดนฟันโดนอะไรเนาะ
ก็แค้นจริงพี่แต่มองย้อนมันมันก็ตลกแต่แบบตอนนั้นอะไรวะ
ใช่ใช่ตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันนะแล้วจะ
คือเราทำให้ใครรู้สึกไม่ดีอะเราเราก็รู้สึกว่ามันไม่ดี
เออ
ใช่ครับ
ชื่อผ่ามใครคิดวะ
ผมตอนแรกจะตั้งชื่อว่าเสี่ยวเงือก
เฮ้ยเหี้ย
แต่มันดูว่ามันจะพิมพ์ยากไปหน่อย
เออ
ตอนแรกภาษาอังกฤษก็โอ้ยากไม่เอาดีกว่าก็เลยเป็นชื่อผามผามก็เหมือนแบบตลกแบบผาม
อืม พามพามเออเชื่อว่าตอนนั้นนะที่พี่เคยเห็นครั้งแรกพี่บอกเลยเฮียนี่ชื่อเพจชื่อทองคำมันคือชื่อที่คนแบบเสพง่ายแล้วแม่งแบบได้ยินแล้วรู้เลยแม่งคือตลก
ใช่ ผมว่ามันน่าจะจำนะ
ครับ
โอ้แม่งทองคำมากเห็นน้องตอนแรกคือแบบ
ใช่
บอกทีมงานตอนนั้นนะบอกว่ามึงไปแกะมาไปทำไงก็ได้อยากรู้ว่าทำไมคลิปแบบนี้คนถึงโหเสพดูตอนคนดูเป็นล้านแบบ
โอ้เยอะ
คนกดไลค์แบบเหี้ยอย่างบ้าคลั่งแล้วเฮ้ยอาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งเดียวอ่ะมันประชุมมุกมันแบบมันเรียกอะไรวางแผนมาถ่ายทำมันต้องถ่ายสต็อกดิวะใช่ป่ะ
ประชุมเช้าประชุมเช้า
นัดสิบเอ็ดโมง
กินข้าวก็บ่ายแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวผัดกันขี้เดี๋ยวฉี่อะไรก็ไม่รู้จะหมดวันอยู่แล้วพี่
ขี้ก่อนขี้ก่อน
<laughs> เอ่อเกิดการ brainstorm กันการคุยตลกกันนะพี่คุยเล่นกัน
เอาคุยกันนั้นเลยใช่ไหมคุยกันนั้นเลยไม่ได้มีคิดก่อนแบบรายอาทิตย์
ครับมีกระแสอะไร
อาจจะแชร์แชร์กันในกลุ่มก่อน
หรือว่าใครใครเจออะไรอาจจะแบบว่ามีเก็บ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 กันไว้บ้างโยนโยนโยนมาโยนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาตกผลึกร่วมกัน
โยนมาในไลน์
develop ด้วยกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวหรอกอันนี้ใครเหมาะครับจะเล่นอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
วาง character ไงวะอ่ามีป่ะมีวาง character ป่ะ
ไม่ได้วางครับพี่
เพราะผมไม่ได้วาง character ครับ
แต่ character พี่เบิร์ดช่วงนี้มาลิ้นเหลือง
ควาย
ลิ้นเหลืองคืออะไรวะ
ลิ้นเหลือง
ลิ้นเหลืองไงพี่แบบไม่แปรงฟันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ
อำกันไปเรื่อยพี่แต่ว่าเวลาเราเวลาจะวางบทก็ไม่มีอะไรคือใครเหมาะจะเล่นอะไรอย่างนี้เล่นเล่นเหมาะกับเป็นคนจีนก็ให้มันเป็นคนจีนไปแบบ
อ่า อ่า อ่า
รู้สึกว่าใครเหมาะอะไรก็เล่นอันนั้นเป็นตัวเองไปเลย
ร้องเพลงยังคงคอยให้ฟังหน่อยดิ
ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงควร
คงคอย
มันคงจริงไง
อ๋อ
อ๋อ
และยังรอควย
พอดีกว่าไม่ร้องแล้วพี่ไม่ร้องแล้ว
ก็ก็เห็นเห็นตลกเขาชอบเล่นมุกคนจีนกันอะไรเงี้ยก็เลยหยิบหยิบมาเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยครับก็ไปเรื่อยพี่
แต่โคตรครีเอทีฟเลยนะสมัยก่อนคือตลกพี่เคยเห็นมุกตลกเหล่านี้คือมันเป็นมุกตลกที่เล่นกันมาช้านานแล้วแต่พวกมึงบิดให้มันแบบขั้นกว่ามันบิดเขามีนับหนึ่งสองสามแล้วมึงบิดสี่ห้าเข้าไปอีกอ่ะ
อย่างสีเหลือง
เยลลี่
เอ้าทำไมต้องเยลลี่อ่ะ
มันเป็นเยลลี่รสกล้วย
อ๋อนี่
นี่
นี่ไง
ใหม่
มันลึกมันลึกมันลึก
กูเดาว่า yellow แน่นอน
มันลึก
อ่า
เฮ้ยแม่งเยลลี่เว้ย
เยลลี่เยลลี่รสกล้วยมันเหลืองอ่
อืมอืม
ก็เล่นไปเรื่อยให้มันแบบว่ามันไม่ซ้ำเขาแต่ซ้ำบ้างก็มี
ซ้ำก็มีแต่บางครับแต่ซ้ำบางครั้งก็ไปเขาก็มาด่าเรานะว่าเราไปก๊อปมาจากนู่นอย่างนี้
ไปลอกเขามาอะไรเงี้ย
ทำไมเอามาเล่นบ้างไม่ได้หรอ
มันก็เป็นผมรู้สึกว่าตลกก็คือการละเล่น
ใช่
นึกออกไหมใครๆก็เล่นกันเล่นกันทุกพื้นที่มันก็อาจมีซ้ำกันบ้างอะไรบ้าง
ครับ
คนเล่นมุกเราเราก็ไม่เคยไปบอกว่าเฮ้ยมุกกูนะก็
เฮ้ยมุกกู
ใช่
แบบรู้สึกว่ามันอารมณ์ดีไอ้ซีเรียสเลยอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างเช่น
ใช่
อะไรนะอบโอ่งอะไรอย่างงี้
อ่าอบป้าอบโอ่ง
อันนี้ของเรานี่
ใช่ว่าผมว่า
ใช่
อืม
ผมผมเล่นแรกๆนะผมว่าผม
อืมอืมอืม
ใช่เขาก็ไปเล่นกันก็ไม่ได้อะไรก็ดีสนุกดีหมายถึงว่ามุกมันฮาคนอื่นเขาไปเล่นก็ถือว่าโอเคผมก็ดีใจ
เล่นแรกๆ เพราะเราเราตอนนั้นว่าภาษาอังกฤษมาแล้วเราเป็นภาษาอื่นได้ไหมภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีอะไรว่าไปเรื่อย
อ่า
มุกพวกเนี้ยเวลาเราเราใช้ใช้มีตันไหมวะน้องมีไหมเราต้องไป research ป่ะวะ
มี
วีมีพี่มันเรียกอะไรอ่ะของมันมีจำกัดอ่ะมันไม่มีแบบไม่ได้มี
อืม
infinity ตลอดจะหาได้ตลอดแต่ว่าเราต้องคอยมา adapt คอยมาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้อะไรไปหมดเลยแล้วว่าทำยังไงให้สะกดคนดูให้อยู่ในประมาณห้าวิถึงสิบวิแรกไม่ให้เขาสะบัดหนีเนี่ยต้องคิดต้องคิดอ่ะพี่
บิดนู่นบิดนี่
เออนี่สูตรนี่สำคัญนะอินฟลูเอนเซอร์ทุกเจ้าเขาเขาคิดแบบนี้กันเออ
เราจะเปิด เราจะเปิดคลิปยังไงที่ให้
ใช่ น่าสนใจ
สะกดสะกดนิ้วโป้งเขาให้แข็งไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อืม อืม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 
อะไรเงี้ยครับก็ต้องต้องมาคิดเรื่องมุกไม่พอต้องมาคิดหัวเรื่องต้นเรื่องด้วยว่าจะเกิดจากอะไรก่อน
อืม
จบยังไง
เฮ้ยแล้วเวลาทำงานเราถ่ายถ่ายกันมีน้อยใจว่าอยู่ด้วยกันต่างพ่อต่างแม่
มีมีครับ
มีป่ะมีป่ะ
มีถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะค่อนข้างจะแบบเป็นคือพูดแล้วทำไมอ่ะไม่ทำอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อผมก็มีระเบิดโอ้โหแต่พอได้ทำทำลงไปเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่มีผลดีหนึ่งเลยไอเดียไม่ออกแต่ละคน
เออเออ
มัน
แม่ง
บรรยากาศมัน
เก่งไปหมดเลยพี่
แม่งมีมวลของความมีเฮี้ยนะพลัง
บรรยากาศมัน อึมครึม
ใช่อึมครึม
ลบนะอืมอืม
แต่ละคนเราด้วยไอเดียไม่ออกคลิปไม่เกิดเพราะว่าไอของพวกเนี้ยมันสำหรับผมผมว่ามันยากนะหนึ่งคลิปจะทำให้คนหัวเราะได้
มันเหมือนเรา มันมีคลิปที่วาง standard ไว้ดีวางมาตรฐานไว้ดีมันก็เลยกลายเป็นเริ่มกดดันที่เอ้ยแล้วถ้าคลิปนี้ออกไปคนแชร์น้อยอีกอะต้องทำให้เท่าเดิมผมว่าคนทำคอนเทนต์แม่งเป็นทุกคนแหละ
เป็น
ถ้ายอดวิวตกหรือว่ายอดแชร์ตกตัวเลขมันตกกำลังใจมันเปลี่ยนเลย
ใจใจหาย
ถ้าแม่งกำลังมานะโอ้โหเฮียทำเลยเอาเลยซัดซัดซัด
ก็เลยเป็นที่มาว่าเราว่าเรามีอะไรเราเราคุยกันดีๆดีกว่า
อืมใช่
ทำไมเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ยังไงเลิกแบบคงจะแบบไม่ทะเลาะกันพยายามจะพยายามไม่ทะเลาะกันจะพยายามแบบอารมณ์อร่วยคุยกันดีๆ
ดีครับ
ดีกว่าเพราะว่าเราเคยทำแล้วเราเห็นข้อเสียของการแบบโวยวายทะเลาะด่าว่าอะไรมันมันมีแต่ข้อเสียเสียเราด้วยเสียงานด้วย คนที่เรา ไปใส่อารมณ์ใส่เขาเขาก็จิตใจเขาก็ห่อเหี่ยวอีกอะไรอย่างนี้มีแต่ก็เลยคิดว่าเราผมเลยปรับปรุงก็ทุกคนก็ค่อยๆปรับ
เสียความรู้สึกเลย
เรียนรู้พร้อมๆกันเรียนรู้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน ใช่ครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเป็นหัวหน้าใคร <laughs> อันนี้เรื่องจริง
บ้านหลังที่รวมตัว
ทุกวันนี้ใช่ไหมพี่
อ่าทุกวันนี้คือมันคืออะไรที่แบบพี่เห็นในคลิปตลอดเลย
ครับ บ้านเช่า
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 มันเช่า
เป็นบ้านรวมตัวกันตอนแรกพี่คิดว่าบ้านเบิร์ดไม่ใช่
ใช่ครับพี่
ไม่ใช่พี่
จะจะเรียกว่าออฟฟิศก็ไม่กล้าเรียกเนาะ
มันเป็นบ้าน
แม่งไม่มีอุปกรณ์เหี้ยอะไรเลย
ไม่มีเลย
แล้วบ้านแก๊งบ้านแก๊ง
บ้านบ้านถ้าบ้านแก๊งโอเคกว่า
เป็นบ้านแก๊งใช่ปะ
บ้านแก๊งนี่ว่ะเห็นภาพ
ไม่ได้เป็นบ้านของใครคนหนึ่ง
ไม่มี
ไม่เป็นครับ
แล้วใครอยู่
ส่วนมากพี่เบิร์ดเป็นหลัก
ผม ผมอยู่
เบิร์ดเป็นหลักเบิร์ดอยู่อ่าแล้วในบ้านทำอะไรกันบ้างบ้านหลังนี้ฮะ
ส่วนมากก็นอนดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูว่า
คุยกัน
อินต้องดูต้องเช็ค inbox กับพี่ว่ามีแฟนเพจสาวๆทักมาเปล่าถ้าถ้ามีก็อาจจะทำทำทำอย่างอื่น
แล้วผมไปเล่นเกมก่อนอะไรเงี้ยกินเล่นเกมชั่วโมง
อือฮึ
แล้วค่อยเข้ามา
มาดู Netflix ที่บ้านเราไหม
Netflix เริ่มจากบ้านเช่าเล็กๆอ่าแล้วก็อยู่ด้วยกันซ่องสุมกันแล้วก็ถ่ายคลิปขึ้นมา
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
หลังแรกที่พวกผมอยู่อ่ะเดือนกี่บาทนะห้าพันมั้ย
เออเคยหลังแรกเลยที่
หลังแรก
ที่ตัดสินใจเช่าบ้านไงเล่า
ไอ้เจ้าคุณฮา
เออเล่าให้ฟังหน่อย
ครั้งแรกที่เริ่มแบบ
ครั้งแรกที่ตัดสินใจ
คิดจะมีค่าใช้จ่ายประจำของเพจ
เออ
ไปอยู่บ้านแบบ
อันนี้คือดีนะเนี่ยดีหมด
แถวนี้ดีแถว
ดี
ทุกอย่าง
นี้ดี
กว่านี้อ่ะพี่ของผมคือสองชั้นแล้วแล้วเออเป็นบ้านราคาเช่าประมาณห้าพันพื้นบ้านเอียง
ห้าพัน พื้นบ้านเอียงอ่ะมันซุดอ่ะบ้านมันเอียง
นอนในนอนในบ้าน
นอนตรงนี้ตื่นใหม่ทีอยู่ตรงนู้นนะพี่
ระเบียง
จริง
บ้านละเอียด
แล้ววิวแม่งทำมึนทำมึนห้าพันนะพี่เอาอะไรมาก
อืมก็ไม่ได้อยู่เฮียเอาไปทำงานใช่ปะ
ใช่ครับ
ตอนแรกคิดแค่นั้น
อะไร
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆย้ายไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ขยับไปเรื่อย
จนมาที่ปัจจุบัน
สุดท้ายมาหลังนี้
น้องใช้ production อะไรวะ
iPhone สมัยนั้น iPhone หก
มึงล่อมือถือถ่าย
มือถือก็เนี่ยมือถือกับขาตั้งกล้องอ่ะขา
ครับ
แบบนี้เลยใช่ปะ
ตั้งกล้องผมง่อยกว่านี้อีก
อย่างนี้เลย
เอออย่างนี้แหละ
อย่างนี้แล้วถือมือด้วยเมื่อก่อน
อือฮึ
หลังๆเราเริ่มเอ่อมีความมีการพัฒนาพี่
อือฮึ
เป็นแนวตั้งแม่งเลยไม่ใช้อะไรแล้วถือ
ไม่ใช้เฮียเลย ไม่ต้องมีโขงไม่ต้องมีเฮียแล้ว
ไม่ไม่มีผมฉีกทุกกฎเกณฑ์
เออ
ครับแล้วก็เดี๋ยวทำเอฟเฟกต์เองไม่ต้องไปพึ่ง Premiere
ไหวพจน์เพชรพืช พืชเพชรพัฒน์
เวลาเราทำคลิปลงเนี่ยสายตลกของเราเราเจอบูลลี่ไหมวะทำ แม่งไปทำเรื่องดีๆว่ามาทำตลกสั้นอะไรอะไรเงี้ย
มีคนมาเม้นปัญญาอ่อน
คือทุกคนอาจจะชอบมีภาพถ้าเราเป็นนักแสดงเราต้องเป็นแบบนี้ถ้าเป็นพิธีกรต้องเป็นแบบนี้นักดนตรีมืออาชีพต้องเป็นแบบนี้เล่นไม่เก่งก็บอกว่าเล่นไม่เก่งไม่ได้ขึ้นไปในฐานะร็อกสตาร์
เรื่องชีวิตน้องๆสมัยก่อนจะเป็นผักมีใครแบบว่าเจอบูลลี่ไหม
มีช็อตนึงตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วย casting ต้องตามนักแสดงถามช่างแต่งหน้าว่าพี่ครับพอดีพี่ผู้ช่วยเขาตามอีกกี่นาทีครับเออนี่ก็ถามฉันจังเลยมีการศึกษาไหมผมไม่ด่าผมเป็นชุดเลย